เอายกข้อแรกให้ฟังก่อน
ยังไงฮะ
ประชาชนทั่วประเทศเบื่อม็อบ
อืม
อันนี้เริ่มต้นนะ
ชัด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 
สอง ประชาชนฉลาดขึ้นไม่ใครมาเป็นเครื่องมือม็อบแล้ว
อืมฮะ
และมาม็อบพวกนั้นนะมาไม่ได้ผลประโยชน์อะไรของส่วนตัวทั้งนิดเดียวเลย
อืมครับ
ถามว่าทำไมมาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำมาโค่นล้มระบอบทักษิณ
อืม
ต่อไปต่อมาเพราะระบอบทักษิณเป็นศัตรูพรรคประชาธิปัตย์เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรประชาชนนะ
ครับ
เนี่ย มันไม่ได้อะประชาชนไม่ได้อะไรมาทำไมเพราะนั้นจึงต้องมีการจ้างอ่ะ
ครับ
2,000 หักหรือเท่าไหร่นะ
หักไป250ใช่ไหม
250
แต่มากกว่านั้นนะยังมีเบี้ยรายทางอีกนี่แค่ค่าคอมมิชชั่น
เรียกอะไรทางนะ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เรายังมีอีกเยอะอีกหลายคิว
อืม
ก็เหลือแล้วอาจจะเหลือไม่กี่ร้อยบาท
แล้วคนมาจ้างเขาจ้างมาเนี่ยมาทำให้คนอื่นเนี่ยมันไม่มีจิตใจทำหรอกครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าจะทำทำไม
ครับ
ไปทำทำไมเลยกลับดีกว่าคอยดูว่ามัน
อืม
เห็นก็บอกว่าเข้ามาก็อยากมาเที่ยวกรุงเทพ
มาไอ้หลอกมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ย
อืม
แล้วก็กลับ
มัน อยู่เป็นเดือนนะ
ครับ
อืม
อยู่เป็นเดือนก็จ่ายเดือนหลังเลยนะ
อืม
ใคร
คือ 2,000 นี่ให้ตอนหลังใช่ไหมฮะ
กลับก่อนไม่ได้ไอ้นั่นได้เลย 2,000
อ๋อ
อืม
ค่าเดินทาง
อืมครับ
ใครกลับก่อนไม่ได้เงินเดือนนะ
กลับก่อนไม่ได้เขายึดบัตรประชาชน
อืม ก็ตรงนี้อย่าไปกลัวนะบัตรประชาชนโดนยึดนะทำใหม่ครับแจ้งหาย
แป๊บเดียว ทีนี้
นะอย่าไปกลัว
มันจะเหมือนสมัยก่อนดิเหมือนเที่ยวปี51นี่มันทำเป็นสถานที่กักกันหมดเลยห้ามออกนะ
ครับ ยังไง อืม
ออกไม่ได้จริง
หมายถึงทำคอกไอ้ที่มัคควานะนะมั้ย
ๆนั่นแหละเขาไม่ให้ออก
อ๋อเอารั้ว
มันมี
เอาหีบเหล็กหีบเพลงเหล็กมากันเต็มเลย
ครับ มีคนเฝ้าอย่างดีเลยแล้วประชาชนเขายึดหมด
อืม อื
แล้วให้อยู่แต่ในนั้นห้ามออกไปไหน
ม อ๋อพวกทาสไปอยู่นั่นอยู่
เป็นพวกทาส ก็จะทำตัวเป็นทาสก็
อืม
ไม่ว่าอะไรแต่ผมคิดว่าน่า จะคิดดีกว่าว่าประเทศชาติเรากำลังเดินจะไปด้วยดีนะฮะ
ครับ
ไม่ควรที่จะมาต่อต้านอะไรทั้งนั้น
คืออาจารย์ฮะตอนนี้นี่สุเทพกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขากำลังอ้างประเด็นที่จะเกิดข้อขัดแย้ง
อะไร
ในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรม นะครับอันนี้คือข้ออ้างหลักเลย
ครับ
บอกว่าจะนิรโทษกรรมเพื่อทักษิณ
ถ้ามันเกี่ยวอะไรเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะเกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเลยทักษิณ
เพราะตอนนี้โทษกรรมใครก็เนี่ยโทษกรรมไปมันเกี่ยวอะไรพี่น้องประชาชน
ครับอืม
ประชาชนมันเป็นเจ้าของอำนาจอยู่แล้วอยู่สบายอยู่แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกันเรามาแก้ปัญหาของเราเองดีกว่า
อืม อืม ครับ
แก้ปัญหาความยากจนอย่างไรเราจะแก้การขูดรีดเอารัดเอาเปรียบอย่างไรเราจะทำให้สังคมนี้
ครับ
มีความเป็นธรรมอย่างไรเราเรื่องนั้นดีกว่า
อืม
ไม่เกี่ยวนายกทักษิณใครจะเนี่ยโทษกรรมใครก็ช่างเขา
อืม
อะไรอ่ะ
ก็คือโดนโยงอาจารย์
โดนอยู่
ทุกวันเนี้ยทั้งนักวิชาการซีกฝ่ายทางนู้นนะฮะ
ครับ
ก็พยายามจะพูดทักษิณคือไอ้คำว่าก้าวเป็นคนทักษิณเนี่ยเอามาใช้ได้นะ
ใช่ดิ
ทักษิณทักษิณ
คือหลายปีมานี้ฟังแต่เรื่องนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเลย
คือทักษิณไม่ผิดแต่ประชาปัตย์ผิดแล้ว
ครับ
ครับ
ทำไมอ่ะ
อืม
ไอ้คนที่ควรนิรโทษกรรมคือประชาปัตย์
อืม
ครับ
ครับ
คนผิด
อืม ฮะ
มันโกหกใส่คนอื่นได้ติดคุก
ครับ
อืม
นายทักษิณน่ะถูกโกหกทั้งนั้นน่ะสร้างหลักฐานเท็จใส่ทักษิณ
ครับ
ครับ
ถ้าตัวเองประชาปัตย์ทำมาทั้งนั้นน่ะ
อืม
ทำความเร็วมาตลอด
เพราะไม่ยอม แพ้ไม่ยอมจะสูญเสียอำนาจก็ใช้ทุกวิธีทาง
อืม ครับ
มีอย่างที่ไหนอยู่เป็นนายกหนุ่มๆจบแคม ออกฟอร์ด
ฟอร์ด
ขอนายกพระราชทาน บ้าชิบหายเห็นไหม
ครับ
มันหมดทางไปอ่ะแล้วพอหมดทางไปแล้วทำเรื่องที่ไม่เข้าท่าทั้งนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ก็จนมาถึงฆ่าประชาชนเนี่ย มันหมดแล้ว
อืม ครับ
ครับ
แล้วจะมาบ้ากันอีกจะไปสนับสนุนเขาอีกอ่ะ
อืม
ทำเพื่อเอาตัวเขาเองทั้งนั้น
อืมแล้วคราวนี้สุเทพอาจารย์สุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ยเขาบอกเขาพร้อมแล้วตอนนี้
เพราะอะไร
พร้อมจะเล่น จะพร้อมจะสู้ทุกรูปแบบทั้งในสภาและนอกสภา
โม้สุเทพ แล้วสุเทพสู้ไม่ได้
<laughs> อาจารย์ไม่ให้ราคาใช่ไหม
ไม่ให้ราคาเลย
ไม่ให้ราคาเลยใช่ไหมคนนี้
ผม
ครับ
ภาวนาเลยให้สุเทพเป็นผู้นำม็อบ24 ชั่วโมงสุเทพประกาศสลายตัว
ครับ ไม่เกินนะไม่เกิน24 ชั่วโมง
ไม่เกิน
ครับ
ม็อบสุเทพไม่เกินนะ
อืมครับผมโอ้ยิ่งกว่าแชร์แค่
แช่แข็งยังได้หลายวันเนี่ย
แช่แข็งยังบ่มได้
แค่แข็งก็ไปเลย
สุเทพนี่จริงๆเว้ยผมก็รอแล้วก็คราวนี้สุเทพกับสาธิตวงศ์หนองเตย เขาตั้งตัวเป็นผู้นำม็อบอาจารย์
สาธิตวงศ์หนองเตยไม่เคยทำม็อบ
ทำหนังทำ
ไม่นะไม่ทำอะไรเลยสาธิตวงศ์หนองเตยไม่เคยทำอะไรเลย
เหรออืม
อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ครับผม
ทำม็อบไม่ได้เลยสาธิตวงศ์หนองเตย
นะ อืม
ก็คอยแต่พิมพ์งานให้เขาใช่ไหม
ไม่ใช่
มาลงพิมพ์
งานนั้นก็พิมพ์แล้ว
พิมพ์งานให้เขา
อืม
คือคนนำม็อบ
ครับ
มันต้องยืนบนพื้นแล้วคนก็เห็น
ครับ
อืม
นี่มองไม่เห็นนะมันนะ
ครับ
ใช่
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ ไปไหนก็ว่าหิ้วใส่กระเป๋าไปให้หมากระเป๋าตัวน้อย
รอกระเป๋า
แล้วมันจะไปนำม็อบได้ไง
ๆครับ
ครับนะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วนะก็สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่จะเปิดประชุมสภาเนี่ย
ครับ
มองดูแล้วนี่มันมีแต่เขาเรียกอะไรฮะ การปราปกันดา พยายามบอกว่าโอ้โหทางฝ่ายนั้นพร้อมมีความพร้อมอะไรต่างๆนานานะครับโดยเฉพาะฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมจับตาดู การเคลื่อนม็อบการเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ จะเคลื่อนไม่ได้ถ้าไม่มีทุน นะครับแล้วตอนนี้สภาพของกลุ่มทุนเนี่ยนะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว กลุ่มทุนตัวนี้นะฮะ แม้กระทั่งกลุ่มทุนที่เรียกว่าจงรักภักดีกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างกรณีกลุ่มค้าข้าวเนี่ยอาจารย์ นะฮะเป็นผู้ส่งออกข้าวเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ยังใช้กลเกมการเมืองไปเล่นงานหวังว่าจะเล่นรัฐบาลแต่ผลกระทบดันไปตกที่กลุ่มค้าข้าว อาจารย์คิดว่าก็จะ ให้ทุนเขาไหมฮะ
ไม่ได้เพราะว่า เราจะไปดูว่าสาธิตวงศ์หนองเตยจะมานำม็อบได้ไง
ครับ ครับผมนะ
วันที่7 สิงหา
ครับ
ชาวสวนยางในเขตอำเภอห้วยยอด
อืมครับผม
มาประกาศว่าจะปิดถนน
อืม
สายนั้น ถนนสายนั้นให้ปิดให้ตายให้ปิดเป็นปีก็ไม่ส่งผลกระทบไป
อืม
เพราะว่าเขาไปสายอื่นได้แล้วเป็น
ทางอ้อม
มันเป็นซอยเข้าไป <laughs> ไม่มีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าปิดก็ดี
ครับ
เขาว่าปิดเลย
อืม
เพราะอะไรไหม
นะ
ผมชี้ขาดเลยปิดไม่เกิน6 ชั่วโมง
ครับก็ต้องเปิด
ต้องเปิดนะเพราะต้องเปิดรู้ไหม
นะ
เพราะว่าโรงงานปูนซีเมนต์ทุ่งสง
อืม ใช้เส้น
ส่งปูนเพื่อไปขายตะวันออกกลางใช้เส้นนั้นแหละครับ
ใช้เส้นนั้นอยู่ อ่า อ่า คือ
SCG
ครับ
ส่งตรงนั้นไปลงท่าเรือกันตัง
ครับ
ปิดเลยครับ
อืม อ่า
อืม
มันทำแล้วโอ้หมดนั้นแล้วคนในพื้นที่
อ่า
จะไปทำม็อบสวนยาง
ครับ
ไอ้คนสส สาธิต
ครับ
อืม
จะมาทำม็อบที่อะไร
ที่สาทร
สาธรคิดดู น้องชายที่สาธรคิดอะไรไม่ออกก็มาทำ
มาก่อน พอดีได้ชื่อน้องช่วยไว้ใช่ไหม อืม
คือตรงนี้ ก็มองตรงๆนะคือมองสถานการณ์ในแบบกลางๆแล้วก็มองตัวที่คนรับผิดชอบชัดเจนนะครับก็คือตัวของ
ครับ
ตำรวจนครบาลนะคำนวณวิทย์ ใช่ไหมฮะ ก็มีความพร้อมนะครับที่จะทำอะไรต่อมีอะไรแล้วก็มองไปที่กลุ่มทุน นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนที่เป็นในทุนหลักอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับมาวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ายอดขายเขาตกลงไปอย่างสละกรณีสหพัฒน์เนี่ย
อืม
ก็ต้องไปทำอีเวนต์เพื่อจะ เร่งยอดขายนะ
เงินหมดอีก
ขายสดๆเนี่ย ก็บอกว่ายอดปีแล้วตกไม่มากหรอก 10% เท่านั้นเอง
อืม
นะผลจากการตก 10% นี่นะฮะ มันทำให้คุณต้องใช้เงินในการที่จะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
เพิ่มเข้าไปเท่าไหร่เพื่อจะกระตุ้นยอดขายมาเท่าเดิมเนี่ย
อืม
ไอ้การมองเรื่องของเศรษฐศาสตร์นักธุรกิจเนี่ยจะมองคล้ายๆกันเนี่ยนะ คือเราไม่สนใจหรอกว่า คุณจะขายได้ไม่ได้แต่เรารู้ว่าคุณจะต้องใช้งบในการโฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นคือค่าใช้จ่ายของคุณ เราชอบใจที่จะเห็นว่าคุณใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องที่ไร้สาระ มากเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งเห็นว่าเป็นส่วนดีต่อระบอบประชาธิปไตยนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ผมดู SMS อาจารย์ผมก็สงสัยอยู่ นะ FC ถามว่า พวกมาใบกระท่อมเนี่ยเขากลัวฝนเหรอกลัวน้ำเหรอ
กลัวน้ำ
ดูฝน
กลัวน้ำกลัวฝนนะฮะไม่กลัวแดด
ไม่กลัว
no
ชอบแดด
ชอบแดด
ตอนเดือนสิงหาเนี่ยฝนตก
แล้วก็เขาอันนี้อาจารย์
เขาก็หนี
เนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ย ผู้อย่างรู้ดินฟ้าอย่างคณะเสนาธิการเนี่ย
ครับ
ฤดูฝนอย่างนี้อาจารย์เขาตั้งม็อบอ่ะ
เอาพวกติดใบกระท่อมมาทำม็อบฤดูฝน
เขาตั้งกองทัพ
เพนหมด
ใช่ไหม
ถ้าประเทศไทยไม่มีทหารอื่นมีแต่พวกนี้นะ
โอ้โห
ป่านนี้ไม่รู้แพ้ไปถึงไหน
นะก็เนี่ยมันหน้าฝนนะคือปกติหน้าฝนเนี่ย
ครับ
ขนาดพระภิกษุนี่จำพรรษาเลย ถูกไหมอาจารย์ไม่จาริก
แล้วเข้าพรรษา
ไม่แสวงบุญไม่จาริกไปที่อื่นๆใช่ไหมก็อยู่จำพรรษาในวัด
ในวัด
นะฮะหาที่จำพรรษา มีใครที่ไหนแล้วครับเคลื่อนทัพตอนหน้าฝนนะ แม้กระทั่งพม่าสงครามเก้าทัพมาเนี่ยอุศรียาต้องลอยน้ำหลาก
เขาเป็นทหารเรือ
โอ้โหมา
ไม่กลัวน้ำ
ต้องมาทางน้ำ
ผมว่าอะไรนะ
ต้องมาทางน้ำ
มีทหารเรือกบฏอยู่สองคนเนี่ยท่านรู้จักอ่ะ
แล้วก็
อืม
บรรณวิทย์เก่งเลี้ยงกับพลเอกชัยเนี่ย
อืม
ภาษานานกับพวกโลกร้อน
นะ
โลกร้อนก็
พวกโลกร้อนใช่ไหมอาจารย์เนี่ยเรื่องโลกร้อนอาจารย์นะกรณีน้ำท่วมที่จันทบุรีกับที่โคราชเนี่ย
เขาไม่ก็
เขามาถามเนี่ยฮะ
เขาถามมา
ถามว่าเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยไอ้คำพิพากษาของศาลปกครอง
ครับ
ที่รับเรื่องราวของไอ้พวกไอ้มูลที่โลกร้อนอ่ะไอ้ชมรมโลกร้อนอะไรมันเนี่ย
อืม ครับ
แล้วไประงับเนี่ยให้ทำประชาพิจารณ์ก่อนเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยธรรมชาติมาอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบ
ไม่ต้องใครรับผิดชอบพวกทหารเรือก็จะเคลื่อนกำลังพล
เขาจะมาทางน้ำ
มา ทางน้ำไม่ต้องรับผิดชอบ
แต่พูดจริงๆนะ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะไอ้ที่ยื่นเรื่องก็คือไอ้มูลนิธิอะไรนะ
โลกร้อน
โลกร้อนนะแล้วก็ไอ้คนรับเรื่องเนี่ยศาลปกครองเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะถ้าบ้านเรือนเขาเสียหายหรือว่าทรัพย์สินเขาเสียหายนี่คุณต้องรับผิดชอบเลยเขารู้อยู่แล้ว
ใครอ่ะ ใครจะไปฟ้องอ่ะ
ประชาชนเนี่ยเราไปฟ้องก็ได้สองคนต้องทำเรื่องฟ้องเอาใช่ไหม ฟ้องแทนเขา
ผมว่าพวกนี้นี่คือตอนนี้นี่มันจะใช้ตุลาการใช้พวกองค์กรอิสระซึ่งนี้ ผมลืมนะคุณก็ลืมแล้วมั้ง
ครับ
ผมไม่แน่ใจอาจารย์ลืมหรือเปล่า
ไม่ลืม
15 วันแล้วนะอาจารย์อีก 15วันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเปิดประชุมสภาแล้วเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ลืม
ครับ
คำวินิจฉัย
ไม่มีอะ
ไม่มีไม่กล้า
ทำไมจะไม่ออกทำไมไม่ยอมออก
ครับ
แล้ว
ก็วัดสันออกไปแล้วออกทำไม
อย่างนี้นี่ในสภานี่
ก็ดองไว้ดิ
ในสภาเขาจะโหวตได้ไหม
ก็โหวตได้ แต่กลัวอะไร
นะครับ
สภาโหวตไปเลย
ครับ
พูดง่ายคือตอนนี้ วาระหมายถึงว่าการประชุมสามัญครั้งนี้นะ
ครับ
อาจารย์อยากจะให้ออกไหนฮะรายมาตราหรือ291
291
291แน่นอน
โละไปเลยใช่ไหมฮะ
โละต้องโละ
เนาะนะครับ
ครับต้องโละ
ซึ่งตรงนี้นี่มัน ใจผมก็อยากรู้นะอยากได้สสร
ครับ
นะไม่อยากเป็นสสรอยากได้สสร
อืม
เพราะว่าอยากจะ หาคนมาร่างใหม่
ครับ
เขี่ยไปให้หมดเลย ครับ
คือมันมีแต่น้ำเน่าทั้งนั้นนะไอ้ชุด150นี่น้ำเน่าจริงๆ ใช่ไหม
เดี๋ยวสมมตินะอาจารย์นะผมเกิดพูดมาเนี่ยผมสรุปตรงที่ว่า แนวคิดของความเป็นประชาธิปไตยอาจารย์แต่เมื่อต้องการอยู่ต้องอยู่ร่วมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย มันจะกลืนกันได้แบบท่าไหน
ก็คืนได้ไม่มีปัญหาคือพวกนั้นต้องยอมรับ
อืม
พวกนั้นอาจจะไม่ยอมรับฝ่ายนายกทักษิณ
อืมครับผมแต่ต้องรับกติกา
เพราะเป็นศัตรูกันแล้วแต่ต้องยอมรับกติกาที่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นเจ้าของ
อืม
นั่นคือคนกลางตัวจริง
อืม
คนไทยเนี่ยมันไม่ใช่นักกีฬานะ
อืมครับ
ถ้ามันสู้กันแล้วเคยชกต่อยแล้วมันไม่ดีกันนะ
ครับจะต่อยกันอีกเห็นหน้าก็จะต่อยกัน
มันไม่คืนดีกันนะ จะต่อยกันอีก
ครับ
อืม
เพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศเนี่ยต้องเป็นกรรมการ
อืม
เพราะเราเป็นเจ้าของอำนาจจริงๆถ้าพี่น้องประชาชนมาเป็นลูกน้องเขามาเป็นคนเชียร์มวยแต่ละค่ายนี้ก็จบไปอีก
อืม ครับ
ครับ
อืม
มันเอาประเทศไม่รอดหรอกประเทศแตกเป็นเรียง
ครับ
ทุกประเทศนะ
อืม
ที่มันแตกที่มันล่มสลายนะเพราะประชาชนไม่แข็งแรง
อืม ครับ
ประชาชนไม่เข้าใจอำนาจอธิปไตยเคยเห็นประเทศไหนบ้างที่ประชาชนแตกเป็นสีเป็นเสียงมีไหม
ครับ
อังกฤษมีไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มี
อืม
ฝรั่งเศสอเมริกาไม่มีเลยแตกเป็นสีเป็นเสียง
ไม่มี ครับ
ครับ
เพราะอำนาจอธิปไตยมันหนึ่งเดียวแบ่งไม่ได้
อืม
ประชาชนนี่เป็นหนึ่งเดียวแบ่งไม่ได้
อืมครับ
ตรงนี้ถ้าประชาชนเข้มแข็งแข็งแรงนะจบเลย